ท่านสู่เมือง เอ่อท้ายเงียนท้ายเงียนนะครับก็นี่เป็นอาหารประจำเมืองของเมืองท้ายเงียน ก็เหมือนเดิมครับมีหมูมีบาร์บีคิวมีหมูก้อน แล้วก็มีพวกผักต่างๆนะครับ อันนี้อันนี้เนี่ยนี่ลองชิมดูดิ แล้วก็ผมกำลังสั่งผักเขาครับเขาตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วแต่กำลังตำนี่อยู่ ตำกระเทียมอยู่ อ๋อไม่ใช่ครับตำไอ้นี่ไปใส่นู่น ผัดผัก ใส่ผง ใส่นู่นใส่นี่ไปครับบรรยากาศร้านนี้อยู่ <coughs> ไม่รู้อะ ไม่ไกลที่พักผมเท่าไหร่ ใส่ผงชูรสด้วยครับต้มผัก ทีนี้ทำกับข้าวรู้สึกจะใส่ผงชูรสเยอะนิดนึงฮะ เอาอะไรกินดีอีกดี เต้าหู้นี่ยังไม่ร้อน แล้วก็ ลูกเขย โต๊ะก็ประมาณนี้ครับ อ๋อ เรียบร้อยครับคุยกันไปครับ
น่าจะเป็นชา พี่เอาชาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ผมเอานะ
ก็
น้ำร้อน
ร้อนมากครับวันนี้ผม มันร้อน ผมไม่กินน้ำร้านนี้ ผมต้องกินน้ำในขวด <coughs> รอ รอแป๊บนึงครับเมืองนี้เป็นเมืองที่ร้อนอบอ้าว แล้วก็ มีคนอยู่ประมาณล้านล้านกว่าคน เป็นเมืองใหญ่กว่าเมือง เอ่อเตียนกวางเยอะนะครับใหญ่กว่าเยอะมากแล้วก็ถนนหนทางยาวโรงแรมเพียบโรงแรมเป็นหลายชั้นนะครับ ที่นี่คาราโอเกะเยอะมากๆเลยคาราโอเกะที่ข้างในมันเหม็นเหม็นบุหรี่หน่อย ผมยังสงสัยอยู่มันคืออะไรแล้วทำไมเขาเที่ยวกันทั้งวันทั้งคืนเลยคาราโอเกะ เป็น เยอะมากครับเป็นสิบสิบยี่สิบเลยครับหลังโรงแรม วิกตอเรียที่ผมพักคือโรงแรมวิกตอเรียนะครับขออนุญาตเก็บพวกนี้หน่อย ก็จะได้เห็นชัดๆนะครับก็ คุยกันครับวันนี้นั่งรถมาจากเมืองหาดซาง หกชั่วโมงรถออกเจ็ดโมงครึ่งถึงนี่ประมาณบ่ายสองเกินคาดนะครับที่แรกว่าจะแป๊บเดียว ไปไปมาๆนี่โอ้โหครับจอดแล้วก็ตอนกินข้าวแล้วก็ แวะรับคนแวะอะไรนะครับ ทำให้ใช้เวลาเดินทางนาน มาแล้วครับเริ่มสั่งอาหารมา คำว่าเฝอนี่คือเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะเฝอถ้าเป็นหมี่นี่คือเส้นเหลืองนะครับถ้าเป็นบุ๋นนี่คือเส้นจิ๋วเส้นเล็กๆอ่ะที่เป็นคล้ายๆกับ เส้นเส้นเส้นหมี่หมี่เล็กๆเลยอ่ะ เส้นวุ้นเส้นอ่ะเออเส้นวุ้นเส้นคือเส้นหมี่ ก็ตอนนี้เราอาหารครับผมสั่งข้าว รอครับ รอรอเกิมเกิม อูสั่ง อูสั่งเฝออย่างหนึ่งแต่ผมไม่กินแล้วผมกินข้าวผมกินมื้อนี้มื้อเดียวแล้วก็ เย็นก็คงผมไม่กินแล้วครับ ร้อนเก็บออกมา อ๋อนี่ไหมข้าวเกรียบอ่ะ หมูเหรอ อันนี้อะไรไก่ไหนก็ยี อันนี้ไก่ไหนก็ยี รั้ว เอ่อรั้วเออ รั้วเออครับเอออันนี้เขาเรียกว่ารั้วนะครับรั้ว อ่าก็เกิมมาเกิม นี่อ่ะหมูหมูเหรอ
เกี่ยวไก่ไหมไก่น่ากินนะ
ไก่มันไม่ร้อนเลยมัน
เดี๋ยวซาวใช่ป่ะ
คงคงก่อนอ่ากากาหนอง กาหนองหนองหนองเหรอ
เออ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้เป็นผัดยอด ยอดอะไร ไม่รู้ ยอดฟักทอง ก็อร่อยดี
อร่อยไหมพี่
อ๋อ ตะเกียบคือรั้วคือผมจำนะตะเกียบคือรั้ว ช้าครับ เค็ม มาแล้ว หนอง ไม่เห็นมีหนองเลย
Anh muốn sẽ đóng gì?
หนอง ไม่ซาว ซาวเลยไปซาวซาวเลยหนอง ชิมเลยนะ
เป็นไงช่างพี่
อร่อย
เอาไหม
ตั้งบังกล้องผมเลยนะ
เฮ้ย
ตอนนี้นี่เอง
หาเครื่องปรุงก่อน นี่เครื่องปรุงพิเศษก็ต้องนี่พี่ มาเป็นถังมาเป็นถัง
ดูใส่ก้างแล้วกัน เห็นไหมครับตามร้านนี่ก็จะมีมะเขือดองซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้กินนะครับมะเขือดองแบบเวียดนาม ก็อร่อยดี อร่อย
ไข่
มะเขือดองครับกินข้าวกับมะเขือดองครับ
Pepper
เพราะอย่างอื่นมาช้าเกิน มะเขือดองอร่อย จับตะเกียบคุณจับตะเกียบแบบไหนวะผมอยากจะรู้
จับแบบพี่แหละจับแบบไหม
มีมีคนมาคอมเมนต์บอกว่า ทำไมคุณอู๋จับตะเกียบไม่ถูกต้อง
ผมเหรอ ต้องจับให้ถูกเหรอ
ไม่ต้องถูกผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบ
ถูกต้องเป็นแบบไหน
อืม
โอ้ยต้องคงต้องฝึกใหม่แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าจูเป็นคนจีนที่อยู่ทางอีสานน่าจะจับตะเกียบถูก แต่จับผิด
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่รู้แบบไหนถูก มันไม่มีแบบแผนหรอก
เค็มดีอร่อย
มันเค็มไปป่ะ
Đây, bao tiền á? Hả? Mày bao nhiêu tiền cái đầu đấy? Gì nó buồn nhỉ? Sao mà mày nhìn mày buồn thế nhỉ?
ไม่อยากรู้จักเนี่ย
Bao tiền?
เหมือนพี่ไหม
Nhà nhà mày thích à?
เหมือนมั้ง
Nhà nhà thích à? Nào ra. Ơi, nhà nhà thích à? Không. Ai nhà thủy?
รอเลย
Ăn trộm của chị đâu, chị ăn trộm của em ấy chứ.
รอครับ จิ้มไม่มีนะ สั่งไก่ด้วยไม่เหรอ อืมอร่อยว่ะหมู
เออเขาทำหนักเค็มนะ
อืมเค็มหมดทุกอย่าง โอ้ไม่อร่อย
อร่อยไหม
ไม่ไม่ได้ผัดใหม่ๆ ร้านไม่กินผัดใหม่ๆอร่อยนะ
Rồi nhỉ? Bên bên này Wow, sao mà nóng thế? Mày qua sao có đẹp. Mấy anh đô thị anh đang hỏi thăm em kìa. Gấp hai một anh đô thị anh cứ đợi bán xe đấy. Anh lại bắt con xe nữa rồi.
ต้มครับเฝอเอ่อ very good เฝอครับ and totally all all the salty.
Mấy anh đô thị này hơi ác đấy. Chị Tươi ơi. Cái gì? Ôi, chị ơi. Quá là bé rồi em sợ. Em giật mình này. Ừ, bún phở thì không cay, ngô thì là đâu rồi.
Phở is um a little bit sweet
Chị nhắm đi em chiều.
เค็มอ่ะ
with a lot of M S G.
Nhắm thả khách đi em chiều anh.
Thanks for watching.
Em thề với chị em không tính tiền. Giống như chị lắm.
เมืองนี้มันร้อนงี้วะ
ติดฮานอยแล้วพี่
เหรอ
Ốm á? Ờ, ai ốm? Ai ốm á? Ai ốm?
ร้านนี้อยู่วันเดียวอะสองวันพอ
Ốm à? Tươi nó biết ốm á?
วันเดียวก็ไม่ได้เหนื่อยเกินสองวันต้องทำอะไรให้เราอีกป่ะสั่งอะไรอีกป่ะ
ไม่รู้
สั่งอะไร
ผมไม่สั่งเลย
แล้วอะไรอ่ะ
น้ำซุปมั้ง
ปุ๊บเราอะ
Rồi em sao ngay được phải thế.
มีไปเหรอ
ไม่ไปแล้วยังไม่ไปรู้สึกไม่อิ่ม
Gì ạ?
เออสั่งดิพี่สั่งดิผมไม่สั่ง แล้วนะ
Rồi em sao được ngay.
ยังไงกูไม่สั่งอิ่มแล้วเหรออืมอ้าวไก่เราอ่ะ
ยังไม่สั่งครับพี่
โอ้โหไม่เอาก็ได้ปะ
กินผักเลย
เห็นเขาทอดปลาอยู่ผมเลยเอามาอันหนึ่งครับ เพราะว่าไอ้ที่ทอดไปนานแล้วมันเย็นผมไม่ชอบกินของเย็นๆไม่อร่อย ร้อนมากอ่ะ ออกได้เฉพาะเช้ากับเย็นเท่านั้น ระวังกินบนคาเฟ่
ใช่
เช้าเย็นออกถ่ายรูปใส่คลิปอะไรไปก็อาจจะเลย โอ้ไม่ขาดช่วงจริง มาอย่าง
กำลัง กินผักไปก่อนพี่
อ๋อ จีเออ เร็วๆเข้า คอยหิวแล้ว อ่ะ
ตาย
ปลาทอดครับ ถ้าเกิดอร่อยก็จะกินอีกชิ้นหนึ่ง จิ้มอะไร อืม ของทั่ว ทูน่าทอด อร่อยอยู่ ตรงนี้หนึ่ง ตอนนี้ถ้าเกิดอาหารไม่เราทำใหม่ไม่กินแล้วนะ ไม่ work เลย
สั่งอะไรเพิ่มไหม
แล้ว ก็เพิ่มก็เพิ่มปลาเนี่ยอร่อย
ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ให้นะที่ผมบอกว่า The traditional uh, under the table, they will uh, like the like normally they will like this extra cheese. The traditional style at uh
Chị ơi, em ơi, một một ca
Cá.
cá.
เออค้า
Ôi, hai cái anh Hiệp nhá. Vâng, ở đâu đây? Hỏi cho
Ờ mà tìm lại ý mình ơi. Đồng ý này, đồng ý này.
Tìm lại ý mình anh em đứng ở đồi ở
ถู ถูตักปลาให้ผมเลยดิเขาทำไมเขามาช้าอิ่มซะก่อนปลาผมอ่ะ
กำลังตักกำลังตักพี่ใจเย็น
เหรอ ทำอะไรช้าๆจริงเลย
Làm cái trò gì đây?
Có gì?
Em bảo chị có ý à?
Có phải là ý hay là có ý?
Liên viên đấy.
Chả đi này. Cái gì này rách à?
Liên viên nào?
ว้าว เพราะผมคนเดียวนะ ว้าว ขอบคุณแม่คุณพ่อ ชิ้นเท่าไหร่ไม่รู้คุณว่า
หมื่นมั้ง
สิบห้าบาทเหรอ
ไม่หงิน
สองหมื่นมั้ง อืม Tính tiền.
Của anh
Một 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 phở bao nhiêu?
của anh sáu mươi lăm nghìn tất cả.
Ừ?
Cả cá sáu mươi lăm nghìn.
Sáu năm nghìn.
เสา โอ้แค่เสานำเองเหรอ
ใช่
หกสิบเองอ่ะเวอร์ว่ะ
วันเนี้ย
อืม อ่ะ หกสิบ เสานำ
ห้าพัน หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า ป้าถูกอะ ร้อยบาท ถูกครับมือนี้ถูกครับ เที่ยวต่อใจกับ MrHotsia ครับ Thanks for watching ดูครับรายการต่อไป ไป ลืมกระเป๋า